ลูกค้าเจ้าใหม่อ่ะเขาไปฟังรีวิวมา เพื่อนเขาเคยใช้แล้วก็บอกว่าเจอปัญหาแบบนี้ คนนี้จะเชื่อสนิทใจนะคะว่าว้าย Luxury เป็นแบบนี้นี่เองเขาเชื่อสนิทใจเลยค่ะเห็นไหมแต่ถ้าเขาเดินเข้ามาในบูธคุณ สิ่งที่คุณต้องทำได้คือขอใช้ภาษาอังกฤษหน่อย คุณต้อง educate ลูกค้า educate แปลว่าคุณต้องให้ความรู้เขาเห็นไหมคะ เพราะสิ่งที่เขาได้ยินมาเนี่ย มันอาจจะเกิดจากข้อมูลที่ผิดๆก็ได้ เงื่อนไขของลูกค้าก่อนหน้านี้กับตัวเขาเองมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ดังนั้นหน้าที่ของเราที่เราเป็นเซลล์คือ เรานอกจากจะขายของแล้วเราต้องให้ความรู้เราต้อง educate ลูกค้าด้วยค่ะ เพื่อให้เขาได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่แท้จริง การที่ลูกค้าบอกว่าคุณภาพไม่เห็นดีเลย เพราะตัวลูกค้าอาจจะไม่ทราบข้อมูลจริงๆก็ได้นะคะว่าไมโครพิมมันดีกว่าหมอนปกติธรรมดาทั่วไปยังไง เห็นไหมเพราะลูกค้าอาจจะไม่มีความรู้ หน้าที่ของเราคือเราต้องมีความรู้เพื่อเอาไปตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้ ดังนั้นถ้าคุณรู้น้อยกว่าลูกค้าเมื่อไหร่คุณแพ้เมื่อนั้น โอเคไหมคะ ดังนั้นคุณต้องผันตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญให้ได้ค่ะ คุณต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ ต้องหาความรู้เพิ่ม ต้องหมั่นอัปเดตข้อมูลจากทางบริษัท โอเคไหมคะ